สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาจะเจอกับพิมพ์อีกวันนะคะ วันนี้พาสาวๆมาเข้าสวนอีกวันนะคะ วันนี้พามาเก็บถั่วลันเตาค่ะสาวๆพิมพ์ปลูกไว้แปลงหนึ่งนะคะ วันนี้เก็บไปแล้วครึ่งกะละมังนะคะ แต่เนี่ยจะพาสาวๆมาเก็บต่อนะคะ คือที่นี่นะคะ บอกเลยว่าปลูกไม่เยอะปลูกแค่ประมาณ กี่ต้นละเนี่ย คือมันดกมากๆเลยนะคะแล้วทีนี้ก็แบบ กินกันสองคนก็แบบไม่หมดอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ เก็บนะคะ นี่เก็บรอบที่สอง พาสาวๆมาเข้าสวนนะคะ ก็รู้สึกดีๆนะ ทำสวนนะคะ <laughs> แล้วแต่คนชอบนะคะ พิมพ์ชอบทำสวนมากค่ะ อยู่ที่ไทย เนาะเป็นลูกชาวไร่ชาวนาธรรมดา พ่อแม่ก็พาพ่อพาปลูกตั้งแต่เด็กๆนะคะ พอเรามาอยู่นี่เราก็มาเพาะปลูกกัน ก็ดูวันนี้เราจะได้เยอะแค่ไหนจะเก็บไปแล้วหนึ่ง ครึ่งกะละมังนะคะ นี่เราก็เก็บต่อ พอเก็บผักไปด้วยเราก็จะเมาส์มอย กันไปด้วยนะคะสาวๆก็มีหลายเรื่องที่จะเมาส์นะ หัวข้อประเด็นที่พิมพ์จะเมาส์วันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของ มาอยู่ต่างประเทศยังไงให้ มีความสุขแล้วก็ ชีวิต happy นะคะสาวๆ คือ ที่บอกตรงนะว่าสาวๆว่าการที่เราจะมีความสุขหรือว่า happy อะไรเราไม่เหงาไม่ homesick อะไรต่างๆนะคะ มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย ว่าเราจะต้องวางแผนชีวิตของเราก่อนที่เราจะย้ายตัวเองมาอยู่ต่างประเทศนะคะ ในหลายคนนะคะที่พิมพ์รู้จักคือ ไม่มีแผนไม่ได้วางแผนอะไรเลยอะไรเงี้ย พอมาถึงเราก็ไม่รู้จะทำอะไรจะทำงานจะเรียนจะทำอะไรก็คือ ไม่ได้ วางแผนอะไรไว้สักอย่างอะไรเงี้ยบางคนก็บอกว่าขอให้แค่ได้มาก่อนอะไรเงี้ยเรื่องอื่นค่อยว่าเป็นทีหลัง แต่พี่บอกตรงนะคะว่าการที่เรารู้ตัวว่าเราจะมาอยู่เมืองนอกนะคะ เราเตรียมตัวเรามีแผนมาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ การที่เรามาอยู่เมืองนอกนะคะ จะทำให้ชีวิตเรา ไม่เหงานะคะอันดับแรกคือคุณต้องมีสังคมนะคะ สังคมในที่นี้หมายถึงอะไร ว่าเราจำเป็นต้องไป หาเพื่อนหาฝูงคนไทยไหมอะไรเงี้ย คือการรู้จักเพื่อนคนไทยไว้นะคะสาวๆมันไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายนะคะ แม้ว่าสังคมคนไทยในต่างแดนมัน จะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เดี๋ยวพิมพ์จะมาพูดในคลิปต่อไปนะคะ แต่ว่า เราก็คือ รู้จักไว้นะคะ ก็แค่รู้จักกันไว้ แต่ว่าก็คือมีช่องว่างในการคบหานะคะ ก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องไปเจอหน้าเจอเขากินข้าวด้วยกันทุกมื้อทุกยามนะคะ ถามว่าพิมพ์มีเพื่อนคนไทยไหมพิมพ์มีเพื่อนคนไทยนะ มีหลายคนด้วยค่ะ ก็คือ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ ก็คือ ต่างคนก็คือต่างยุ่งอะไรเงี้ยก็คือ อย่างที่บอกนะคะ ว่าเราจำเป็นต้องมีเวลาที่เรา มีปัญหาหรือว่าอะไรต่างๆนะคะเขาก็ยังช่วยเหลือเป็นคนที่ เราพอคุยได้นะคะ ถามว่าพิมพ์เจอเพื่อนพิมพ์บ่อยไหม เจอไม่บ่อยนะ ทุกคนต่างยุ่ง ยุ่งมากพิมพ์ก็ยุ่งทั้ง เรียนทั้งทำงานอะไรต่างๆ เพื่อนพิมพ์ก็ยุ่งอะไรเรียนกันต่างๆนะคะ นอกจากเราจะมีเพื่อนมีสังคมมีคนไทยแล้วนะคะ เราก็ ต้องเรียนนะคะสาวๆสิ่งสำคัญที่สุดของการมา เป็นเมียฝรั่งที่แบบจะมีความสุขในต่างแดนได้นะคะ คุณต้องเรียนหนังสือนะคะ บางคนบอกว่าอุ้ย ขี้เกียจไม่อยากเรียนอะไรต่างๆ หากสามีคุณเห็นด้วยนะคะ ให้คุณเรียนนะคะ เรียนในที่นี้หมายถึงว่าเราเรียนอะไร อันดับแรกก็คือเรียนภาษาค่ะสาวๆ เพราะว่าการที่เรามาอยู่ต่างประเทศนะ ถามว่า การที่เราคุยกับแฟนเราเข้าใจ yes no โอเคกันอยู่สองคนมันเพียงพอไหม มันไม่เพียงพอนะคะสาวๆพิมพ์บอกก่อน ไม่เพียงพอ คุณจำเป็นที่จะต้อง มีเพื่อนมี ฝูงไปเรียนหนังสือบางคนนะคะ พอเรียนหนังสือไปแล้วก็ ต่อยอดนะคะ ต่อยอดให้กับชีวิตของตัวเองนะคะในหลายๆคนเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่พิมพ์รู้จักนะ ส่วนมากก็คือเรียนหนังสือกันค่ะ เรียนกันเลยนะบางคนก็ พอเรียนภาษาเก่งแล้วก็ไปเรียนผู้ช่วยพยาบาล พอไปเรียนผู้ช่วยพยาบาลแล้วก็บางคนก็ไปเรียนเสริมสวย เปิดร้านเรียนนวดเรียนอะไรต่างๆ ชีวิตก็คือ happy นะคะสาวๆคุณไม่จำเป็นต้อง homesick วันก่อนพิมพ์ได้เจอ กับคนคนหนึ่งนะคะเขาแนะนำว่าเขามีเพื่อนคนไทย แต่เขามาอยู่ต่างประเทศ4 ปีแล้วเขาไม่ได้ไปโรงเรียน เขาไม่ได้ทำงานแฟนให้อยู่บ้านเฉยๆอะไรเป็นแม่บ้าน คือชีวิตมันมีอะไรที่ มากกว่านั้นนะคะสาวๆ พิมบอกเลยนะคะว่ามันมากกว่านั้นนะหากเราได้ไปเรียนเรามีเพื่อนมีสังคมมีอะไรต่างๆ มันจะทำให้เรานั้นรู้สึกไม่เหงา แล้วก็ชีวิตเราก็คือ ไปได้ไกลนะคะ เรามีงานมีการ ตัวเองมาก็คือเป็นสิ่งที่การันตีเราได้เนาะ ว่ายังไงเราก็อยู่ต่างประเทศได้อย่าง happy นะคะ ดังนั้นนะคะ พิมพ์แนะนำสาวๆนะคะว่า หากมาแล้วให้หากภาษาคุณไม่ดี ภาษาคุณไม่แข็งแรงเรียนค่ะ เขามีทั้งเรียนฟรีและเรียนไม่ฟรีนะคะสาวๆเยอะแยะไปหมด ตามโบสถ์ตามอะไรต่างๆนะคะเขาสอนฟรีกันให้เราไปเรียนบางคนบอกว่าขี้เกียจขี้เกียจไม่อยากเรียน คุณคะเพื่ออนาคตของตัวเองนะคะ เรียนไปเถอะค่ะ ยิ่งสามีคนไหนแบบว่าสนับสนุนเรียนอย่างกรณีของพิมพ์นะ แฟนพิมพ์สมัครเรียนให้ตั้งแต่ พิมพ์ยังไม่ได้วีซ่าบินมาด้วยซ้ำเพราะอะไรเพราะว่าแฟนบอกว่าอยู่ที่ไทยคุณทำงานทุกวัน มาอยู่นี่คุณจะนั่งอยู่กับบ้านไม่ได้หรอกคุณจะต้องเป็น โรค homesick แล้วมันก็จะระอาละวาด <laughs> คือพิมพ์เป็นคนอยู่เฉยๆไม่เป็นนะคะ คืออยู่แล้วมันเครียดนะคะ คือทำงานมาตั้งแต่เด็กเนาะ ก็คือทำงานมาตั้งแต่6-7 ขวบอะไรเงี้ย แล้วก็ทำงานเลี้ยงดูตัวเองมาตั้งแต่เด็ก วันหนึ่งจะให้เรามาอยู่บ้านเฉยๆตายพอดีละพิมพ์ตาย ตายไม่ต้องพูดเลยอะค่ะ ดังนั้นก็คือ พิมพ์ก็เรียน พอพิมพ์มาถึงนะ ก็เรียนนะคะ เรียนภาษาเรียนต่อ พูดให้ตัวเองนะคะ ก็ นี่ก็โอเคดีนะ หลายคน เขาที่นี่นะคะสาวๆหากเรียนระยะสั้นนะคะ อย่างเรียน เสริมสวยเรียนนวดเรียนอะไรต่างๆนะคะ ในอเมริกาเขาก็มี ทุนให้คุณกู้ยืมเรียนนะคะสาวๆ บางคนนะคะ เรียนนวด เสียเงินค่าเรียน แล้วก็คือ ทำงานแป๊บเดียวก็ได้ทุนคืนทำคือแบบ ที่นี่นะคะ ค่าแบบค่าทิปค่าอะไรมันได้เยอะนะ เพื่อนพิมพ์อ่ะ แบบ หลายคนนะแบบมีสตังค์กันเลยล่ะ ก็แบบว่าเขาทำงานกันอะไรต่างๆ บางคนพี่บางคนก็ เปิดร้านนวด บางคนก็นวดตามร้านอะไรต่างๆ บางคนก็ ทำเสริมสวยอะไรต่างๆมีพี่คนหนึ่งนะคะทำเสริมสวยอะไรต่างๆ ตัดผมอะไรต่างๆเขาก็เรียน คือนะคะสาวๆจะ ชีวิตเราจะ happy มีความสุข มันต้อง เรียนนะคะสาวๆ พิมพ์สนับสนุนให้สาวๆนะคะ คุณ จะ แต่งงานย้ายมาตกลงพูดคุยกับแฟนให้เข้าใจ ว่าเขาจะส่งคุณเรียนอะไรบ้างอะไรเงี้ย บางคนก็คือ เตรียมเงินมาจากไทยก็ดีนะคะสาวๆหากคุณมีสตังค์ เตรียมมาไว้นะคะหากคุณจะต้องไปโรงเรียนระยะสั้นเรียนนวดเรียนทำผมเรียนเสริมสวยเรียนทำเล็บอะไรต่างๆ ที่มีเพื่อนนะคะก็คือ มาถึงก็มาเรียนทำเล็บ พออยู่ที่ไทยนางก็ทำเล็บเรียนทำเล็บมาพอมีประสบการณ์แล้วก็มาต่อเอา เรียนเพื่อเอา license พอเรียนจบแล้วก็คือได้ทำงานเลย พอได้ทำงานนางก็ไปต่อยอดเป็น เรียนนวดหน้านวดอะไรก็คือ มันมีสตังค์นะคะสาวๆเรามีสตังค์เรา ก็ happy อะ happy ชีวิตดีๆกันนะ ดังนั้นนะคะสาวๆคุยกับแฟนให้เข้าใจนะคะว่า เขาต้องส่งคุณเรียนอะไรบ้างอะไรเนี่ยการมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างแดนนะ ถามว่ามันยากไหม แต่ว่ามันยากมันก็ยากนะแต่ว่ามันง่ายมันก็โอเคนะ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่ หากเราพึ่งพาตัวเองได้ไวนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ดี ทำให้เราแบบอยู่ด้วยตัวเองได้อะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็ฝากสาวๆไว้นะคะ จะมาอยู่ต่างประเทศนะคะ ต้องเรียนหนังสืออย่าขี้เกียจ หากคุณขี้เกียจเมื่อไหร่ก็คือจบเฮนะคะ อยู่แต่บ้าน มันก็ไม่ happy นะ เห็นแต่หน้าสามีทุกวี่ทุกวันนี่เครียดนะคะสาวๆบอกเลย ว่ามันเครียด ดูค่ะ ได้จะเต็มกระมังแล้ว เดี๋ยวเก็บยังไม่หมดเลยเนี่ย ยังเพิ่งจะ ถึงครึ่ง ยัง ไม่หมดเลยเนี่ย เก็บได้อีกเยอะเลยอ่ะ เก็บเอาไปผัดนะคะ นะสาวๆอย่าลืมนะคะ คุยกับแฟนของคุณให้เคลียร์ ให้เข้าใจ เพราะว่าหากคุณทำงานนะ ที่นี่นะคะ คุณทำงานเสียเงิน ภาษีอะไรต่างๆ เวลาคุณแก่มา คุณก็ได้เงินภาษีมาดูแลคุณนะคะ ก็ โอเคอยู่ ที่นี่นะคะ ดังนั้นนะคะ สนับสนุนสาวๆให้เรียนต่อนะคะสาวๆ เรียน6 เดือน เรียน3 เดือน เรียน ปีหนึ่ง2 ปี3 ปี4 ปีแล้วแต่คุณนะคะ หลักๆก็คือ เรียนเพื่อให้ตัวเองนั้น มีทางเลือกนะคะ พอเรามีทางเลือกชีวิตมันก็ โอเคนะ นะคะ โอ้โห เก็บอย่างมันเลยนะเนี่ย ปีนี้ปลูกเป็นปีที่2นะคะ นี่ถั่วลันเตาเนี่ย บวบพิมพ์ก็ออกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะได้เก็บบวบพรุ่งนี้มั้ง นี่เก็บถั่วลันเตาก่อน พรุ่งนี้เก็บบวบไปผัดไข่ ถั่วพุ่มพิมพ์ก็เก็บได้ทุกวันนะ เก็บทุกวันเลยถั่วพุ่มมา ไปจิ้มน้ำพริก ปลาร้าน้ำพริกปลาดุก แซ่บเลยนะสาวๆเอ้ย บอกให้ฟัง <laughs> โอ้ เดี๋ยว สงสัยจะได้กระมังหนึ่งมั้งเนี่ย เดี๋ยวกินไม่หมดเอาไปแจกชาวบ้านเขาแล้วเนี่ย กินไม่หมดหรอก2 คนเนี่ย อยู่กันแค่2 คน เป็นมนุษย์ชอบปลูกผักนะคะ ย่านนี้คือ หลังสวนนะ บ้านข้างๆเขาไม่มีผักไม่มีแปลงผักนะ มีแต่บ้านนี้ <laughs> อยากหา เวลาเขาส่องมาทำอะไรตื่นเช้ามารดผักปงแปงปงแปงละ แต่ก็ดีนะพิมพ์ ว่าชีวิตมีความสุขดีนะ ได้ทำแบบแก้เครียดอะไรเงี้ย เลิกงานมาเหนื่อยๆ เลิกงานมาเหนื่อยๆแล้วก็ มาเข้าสวน เข้าสวนเก็บผัก อยู่ที่ไทยก็ แม่ก็ปลูกผักขาย นี่ลูกสาวก็ปลูกผักกินเลยอะ โอ้จะได้เต็มกะละมังแล้วนะคะเนี่ย ผักเราปลูกผักเองนะ มันก็เป็น ผักออร์แกนิกนะคะ ไม่ได้ใส่สารพิษ โอ้ เยอะเลย เก็บยังไงจะหมดเนี่ย เก็บเก็บเก็บสาวๆ เอาไปผัดผัก โอ้ย นั่งนานก็จางแล้วล่ะสาวๆเอ้ย เริ่มชราละ เริ่มชราแล้วก็คือ แม่น เยอะดีมากเลย โอ้ เก็บยังไงจะหมดนี้ หมดหรือยัง ดกมากเลยใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานแล้วนะคะ โอ้ เนี่ยสาวๆมาดู นี่ค่ะ กะละมังหนึ่งเลย เยอะมาก เยอะจริงๆ สงสัยจะต้องเอาไปแจกชาวบ้านเขาละกินไม่หมดนะคะ เพราะว่า <coughs> ตัวก่อนก็ยังอยู่ ถั่วพุ่มก็ดกมากเลยนะคะสาวๆ เดี๋ยวพิมพ์เอาให้ดู เนี่ยดกมากเลย เนี่ยแตก พึบเลย เนี่ยค่ะ เพียบเลย ดกแบบอลังการงานสร้างมากๆเลยเนี่ย เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะสาว เนี่ย ถั่วพุ่มแบบ อันนี้ถั่วฝักยาว แตกเพียบเลย เราพิมพ์จะได้ไปเก็บพรุ่งนี้ อันนี้บวบนะคะ บวบพรุ่งนี้จะเก็บแก่หรือยัง ยังไม่แก่ ใกล้ละ เดี๋ยว ก็มีบวบอีกลูกฝังอยู่ตรงเนี้ย แก่ยัง ยังไม่แก่ยังได้อยู่ ปลูกเยอะนะคะ ก็ปลูก แล้วก็ปลูกกระเทียมนะ กระเทียมเริ่มหัวแล้วนะคะ เนี่ย เห็นหัวเปล่าสาวๆเดี๋ยวให้ดู เนี่ย กระเทียมนะคะ อันนี้พิมพ์เอาไว้ทำพันธุ์นะ ถั่วนะคะ ก็หนุกดีนะคะ ก็ มาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสาวๆวันนี้ก็พาชมสวน ชมผัก ชมสารพัดนะคะ เก็บนะคะ ก็ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะสาวๆขอแรงกายแรงใจ กด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ